สวัสดีครับ จะมารีวิวนะผม Honda City นะครับหล่อๆครับลำนี้ มาชมกันครับผม เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ แอร์นี่หนาวๆเลยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ เบาะหน้าแท้หนึ่งคู่นะครับผมพวงมาลัยโมโม่หัวเกียร์ไทเทนะครับ ภายในสวยนะครับ ช่วงล่างนี้แน่น ๆ นะครับ ขับดีไม่มีดังนะครับผม สีสันนะครับ โดยรวม 80-90%สบายนะครับ ล้อขอบ 15 นะครับ ห้องเครื่องเก็บโล่งครับ สวยงามเลย header เลสนะครับหม้อน้ำปีเนียมกรองงูเหลือมนะครับ สายไฟนี่โล่งๆเลยครับ เครื่องนิ่งๆครับ ทางไกลได้ปกติเลยนะครับผมหล่อๆเลยครับเล่มเอกสารครบนะครับ ภาษีนี่ครับปลายปีหน้านะครับผม ไปหาใช้งานนะครับ ราคาเบาๆนะครับ กันแดดกันฝนสบายนะครับ ขับเที่ยวได้นะครับผมเดินต่างจังหวัดได้สบายนะครับ ขับไกลๆได้เลยรับประกันนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผม ท่อเสียงนุ่มๆนะครับผม เพจหลังเจาะครับ ราคานะครับ เปิดอยู่ที่ 49,000 บาทครับ 49,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับผม บริการส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ เล่มเอกสารพร้อมนะครับผม สนใจสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 086 นะครับ 1367170 นะครับผม เครื่องนิ่ง ๆ เลยนะครับเนี่ย ลั่นๆครับ Facebook สุนีนิวสันเพชรครับผม ใจพูดคุยสอบถามได้ ขอบคุณครับ